ยืนแถวๆนี้ กล้องพี่ก็น่าจะถึงกันทั่วกันไม่งั้นก็ต้องแพนไปแพนมาครับขออภัยนะครับเราเดี๋ยวเรื่องหน้าจะเปลี่ยนเป็น48คนนะครับ
ทำอะไรเยอะเลยค่ะ
พี่ขายเลนหลักแล้วไม่ใช่ พอละโอเคฮะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ พี่นักข่าวทุกท่านมา
คุณชายดำค่ะวันนี้บวงสรวงอย่างเป็นทางการ THE OUTING เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะเรื่องนี้
เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับ3ครอบครัวนะครับคน22คน3ครอบครัวที่ทำเอเจนซี่โฆษณา แล้วก็ทั้ง3ครอบครัว นี้นะฮะพา พนักงานและครอบครัวมาเที่ยว outing ที่เขาใหญ่ นะครับมาเที่ยวเขาใหญ่แล้วก็ค้นพบว่าทั้ง22คนนี้ มีปัญหาทางความสัมพันธ์หมดเลยทุกคน มีชู้หรือโดนทิ้งไปคบกับคนอื่นหมดเลยครับทั้ง22คนใน4วัน3คืน นะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ ดูเดือดเล็กน้อยนะครับดูเดือด เล็กน้อย
ไม่น้อยค่ะ
<laughs> นะฮะ เล็กน้อย
เออเรื่องราวมันจะยุ่งเหยิงขนาดไหนคะเพราะด้วยนักแสดงเยอะมากเลย
ครับก็ คือมันมีวิธีเล่าเรื่องอยู่นะเมื่อกี้ตอนแถลงข่าวไม่ได้พูดถึงว่าทุกเรื่องทั้งเรื่องนี้จะมี12ตอนจะเล่าทีละ4ตอน
อ๋อ
ใน 4ตอนนั้นจะเริ่มต้นเหมือนกันและจบเหมือนกันคือเริ่มต้นคือทุกคนมาเที่ยว outing และจบคือทุกคนนั่งรถกลับครับ
อ่า
ไม่มีการฆ่ากันเหมือนเรื่องก่อนๆมาของผมนะครับแล้วก็ทุกๆ4ตอนก็จะเป็น4กลุ่มอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันนั่นแหละครับแต่เล่าผ่านมุมมองของคนแต่ละกลุ่มไปนะครับ ก็จะแซบๆนิดหนึ่งครับ
อย่างเรื่องนี้ใครเป็นอะไรยังไง
ใครเป็นอะไรยังไง
เล่านิดนึงได้ไหมคะ
ใครเป็นอะไรยังไงบ้างเอาสัก2-3คนมา
เออเอาเป็นชุดตอนของตัวเองก็ได้ค่ะ
งั้นเราก็เอาสามหนุ่มแม่เลยนั่นน่ะ
ตัวแทนมา
เอา3หนุ่มเนี่ยเอาหัวหน้าครอบครัวทั้ง3เนี่ยก็ คือพี่เพทายพี่ชินพี่แจ็คเนี่ยก็เป็น
เล่าทั้งวันเลยนะ
3 ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังครอบครัวตัวเองมีใครกันบ้าง
เออ พอสังเขปพี่
นะอ้าว
ครับ
จีน
เอาบ้านนันก่อน
บ้านผมอะครับบ้านผมเมียหนึ่งลูกสามครับ
มา เออเมียหนึ่งลูกสามเอ้ยดูเป็นคน
ครับผม ภรรยา แม่เลี้ยงแต่ว่าไม่ได้เป็นแม่ไม่ได้เป็นแม่ของลูก
อ่า อ่า
แต่ว่า
คือมีลูกอยู่แล้ว
คือมีลูกอยู่แล้วใช่ครับแล้วก็มีภรรยาใหม่
เออ อ่า
ครับผมแล้วก็มีลูกสามคน
คนละแม่ไหมคะ
หนึ่ง ไหนห้องเนี้ยหนึ่ง
ใครอีกลูกอยู่ไหนเนี่ยลูก
สอง
แม่เดียวกัน
เนี่ยลูก
สามเนี่ยครับ
ไหมนะพี่ดินแม่เดียวกันแม่เดียวกันหรือคนละแม่นะ
อ่า
คนละแม่กับนี่มา
คุณมีเมียเยอะไง
ไม่ต้องพูดตัวละคร
แต่ ได้ยินว่าคุณมีมากกว่าเมียด้วยไม่ใช่เหรอ
ตัวไม่อันนั้นเดี๋ยวไปเล่าดิพี่เล่าไปทั้งหมดดิเล่าทั้งหมดดิแต่ว่า
เออเออเดี๋ยว spoil
ก็จะเป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวกับผู้ชายแบบหนึ่งครับ ที่ประมาณนี้ไม่ต้องพูดพี่เพทายเดี๋ยวถึงเวลาพี่ได้พูด
เออ
แซวกูตลอด ก็มันจะเป็นเรื่องราวที่ผมว่าเราเห็นกันในสังคมบ้างแต่ว่า อาจจะ ไม่ค่อยพูดกัน ครับผม อะไรนะครับ เป็นคนดีไหม ดีหลายเท่าเลยครับ
ดีเลยครับ
ดีหลายเท่าเลยครับ ครับผมเลยมีลูกหลายคนหน่อยครับ ก็ แต่ว่าก็ ผมว่าอย่างหนึ่งคืออย่างที่พี่อดัมพูดแล้วทุกคนพูดมาตลอดคือมันจะ reflect สิ่งที่ dark side ของมนุษย์ ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีหลาย ๆ อย่างที่เรารู้กันแต่เราไม่พูด ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเราอยู่ในสังคมที่เราพูดกันว่าเป็นเมืองพุทธ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะค่อนข้างตีออกมาให้เห็นว่ามีแบบนี้นะ พูดกันได้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครอบครัวแรกก็สนุกแล้วครอบครัวต่อไปค่ะ
บ้านต่อไปบ้านภูผานะครับ
ไหนบ้านนี้มีใครครอบครัว
บ้านภูผามีเมียเป็นแอนนี่นะครับ เป็นเชลลี่นะครับ แล้วก็มีน้องสาว
ไหนพี่
น้องสาวเป็นเจนิสนะครับ แล้วก็น้องแพนนะครับ แล้วก็ลูกชายนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับนึกว่าลืม
เราเพิ่งเจอกัน แล้วลูกชายแล้วก็มีลูกน้องเขยน้องเขยนี่
น้องเขยอยู่นี่
อันนี้ก็เป็นบ้านของภูผา
บ้านนี้ยังไงคะ
บ้านภูผาไม่มีอะไรครับ เป็นบ้านที่น่ารักจริงๆเป็นบ้านที่อบอุ่นมาก แต่ก็ ผมว่าภูผาเป็นตัวแทนของพ่อบ้านใจกล้าคนหนึ่ง นะฮะ
นี่ก็เป็นตัวแทนของแม่บ้านใจกล้าคนหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของแม่บ้านใจกล้า
ถ้าทุกคุณสองคนใจกล้ามาเจอกันต้องหน้าด้านใส่กันด้วยหรือเปล่าอย่างนี้
ใช่ครับ โดยประมาณนะฮะก็จะมีเรื่องราวหลาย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 เรื่องในบ้านของภูผา
เรื่องราวอาจจะไปอยู่ที่ลูกหรือยังไงครอบครัวนี้
ใช่ครับเรื่องราวก็มา
อันนี้ก็จะเป็นสายแบบ
โซนหนึ่งอีก
น่ารักน่ารัก
ใช่ครับก็มาอยู่กับผมแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนๆแล้วก็แฟนผมอะไรอย่างเงี้ย
คือในเรื่องมันก็จะมีความ dark ของมัน แต่ว่าก็ เราคิดว่ามันก็จะมีความใส คือมนุษย์มันไม่ได้มีแค่อารมณ์อารมณ์เดียวอะมันมีทั้งดีและชั่ว เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ผมว่าในด้านของที่น้องเล่นเนี่ยก็จะเป็นสายแบบดูแล้วยิ้มยิ้มน่ารักน่ารักนะครับ
ยิ้มมากเลย
ยิ้มยิ้มเนาะยิ้มยิ้มเนาะ
ของเราก็ยิ้ม
แล้วก็ยิ้มแค่ไหน
deep talk เยอะครับเรื่องนี้ เป็นเรื่องแบบ การคุยกันของแต่ละครั้ง มันจะตีแผ่แบบคู่รักจริง ๆ มันไม่ใช่การคุยแบบบท มันคือคุย deep talk ด้วยกันเรื่องความสัมพันธ์เลย
เรื่องนี้ไม่มีเลือดเนาะ เพราะที่ผ่าน
มีครับมีเลือดครับมี
มีเลือดอยู่
มีเหรอครับ
มี
มีเหรอ
เออ
มีเหรอมั้งครับ
มีเลือดครับ
เจนนี่
ใช่ไหม
เจนนี่มีอะไรอยากพูดนะ
ก็เป็นความแซ่บเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ก็อยากให้ติดตามดูเพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเรื่องแซ่บๆ
เลือดมากเลือดน้อยก็เดี๋ยวว่าอีกที
เยอะเลยค่ะ
คิดกี่เม็ดครับ
อ่ะมาอีกบ้านหลังหนึ่งดีกว่า
ครับผมหลายบ้านมากครับ
สวัสดีครับบ้านทอรัสครับผมก็จะมี ลูกสาว น้องชาย
ทำไม
น้องชาย
ทำไมหน้าไม่เหมือนหน้าไม่เหมือน
ลูกสาว
ลูกสาว
น้องชายแล้วก็จะมีเลขาอีกคนนึง
เลขา
นี่เลขาผม
คุณโอบเลขา
ผมเอง
เลขา
ใช่
มาแน่เรื่องนี้เลขามาแน่ยังไงคะ
บ้านนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนกับว่าเรื่องราวมันจะเอฟเฟกต์จากอดีตมากกว่าของตัวในตัวทอรัสเองแล้วมันก็จะมาเอฟเฟกต์กับคนรอบข้างกับลูกกับน้องกับเลขากับอะไรพวกนี้ครับก็มันจะ นี่ก็
หนูไม่ชอบพ่อ
อะไรประมาณนี้ครับผมมันจะพ่อก็จะแบบ เป็นจุกจิกเพราะเราเคยผ่านอะไรมาเราเห็นอะไรมาเราเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วเราก็จะมาแบบกลัวว่าลูกเราจะไปเจอกลัวว่าคนอื่นจะไปเจออะไรเงี้ยก็จะแบบกลายเป็นคนจุกจิกโดยเราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความแซ่บของเลขายังไงคะ
เลขา
เลขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก
ใช่
ตั้งใจขนาดไหนคะ
ตั้งใจมากค่ะนั่นแหละค่ะ
ทำเกินหน้าที่เลขาไหมคะในเรื่อง
อุ๊ย ก็ไม่แน่นะคะ
เลขาต้องทำหน้าที่นั้นหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
ซักผ้า
Never
ซักผ้าให้บอสไม่ซักเหรอ
ทำอะไรบ้าง
ซักอยู่ ค่ะ
อันนี้กลุ่มนึงก็เดี๋ยวต่อไปเป็นกลุ่มมีกลุ่มพนักงานด้วยใช่ไหมแก๊งพนักงานอีกใช่ไหมไหนอะแก๊งพนักงาน
แก๊งพนักงาน
พนักงานไหนเชิญหน่อยพนักงาน นี่แก๊ง
พนักงาน
แก๊งพนักงานฝึกงานทั้งหลายแหล่นะฮะ นี่เฮ้ยคุณลูกเจ้าของบริษัทเนี่ยคุณไปแจ้งกับพนักงานด้วยเหรอ
อันนี้คือพนักงานที่ไป outing กันเรื่องราวอลวนเกิดขึ้นยังไงคะ
ครับจริงๆมันคนละเส้นเรื่องกันซะส่วนใหญ่เนาะแต่ของผมเนี่ยจะเป็นในเชิงว่าแบบเรามีแฟนเป็นลูกสาวของ เจ้าของบริษัทมันก็จะมีปัญหาที่ว่าเราต้องเคลียร์ในตอนที่เรากำลัง outing อยู่ครับ
ส่วนของผมนะครับก็บอกไม่ได้เลยว่าผมได้กับใครนะครับ ได้หลายคนอยู่ครับ ในเรื่องนี้นะครับผมก็
แต่ได้หลายคน
ใช่ครับก็เลยต้องอ่านหนังสือธรรมะครับช่วงนี้เพราะว่า
เฮ้ยถือมาแล้วเหรอ
เฮ้ยมาจากไหน
เรื่องนี้มันมีแต่กาเมครับกาเมครับผมครับผมก็อยากจะฝากติดตามนะครับว่าสนุกแน่นอนครับ ครับ
จริงจริงๆแล้วเดี๋ยวนะผมขออภัยนะ22 คนเดี๋ยวนะแต่22 คนนี้ จริงๆนะ มีคนไหนในเรื่องนี้ที่ ไม่มีเซ็กส์บ้าง ยกมือหน่อย
เอามือลง
เฮ้ยใคร คน
อันนี้หมายถึงในบทใช่ไหม
ในบท
หนูยกขึ้นได้ไหม
ที่ยกนั้นมีคนโกหกอยู่ ระดับหนึ่ง ที่ยกนั้นมีคนโกหกอยู่ระดับหนึ่ง
ตีซ่ายกมือ ตีซ่า
ใช่
สามารถพัฒนากับตัวละครไปได้ไหมคะ
เดี๋ยวของคุณมัน
ขอหน่อยได้ไหมสักครั้งหนึ่งก็ดีค่ะ
เดี๋ยวคนดู
ตั้งใจมากค่ะ
แต่เรื่องนี้มันมีเรื่องของความสัมพันธ์พอมันมีความสัมพันธ์มันก็มีเซ็กซ์เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ ระดับหนึ่งแต่ว่ามันในคนละมุมมองหมดเลย ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
จริงๆแล้วมันก็จะมีเรื่องของ LGBTQ+ ด้วยครับ
ได้ใช่
ซึ่งผมที่มาเล่นกับคุณชายเนี่ยเพราะว่าได้คุยกับคุณชายครับแล้วก็คุยเรื่องถึง LGBTQ+ ว่าแบบpain point ของเขาคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็ได้แชร์แล้วก็ได้สร้าง character ตัวนี้ขึ้นมาด้วยครับแต่บอกไม่ได้ว่าอะไร